เหมือนไอ้นี่เลยเหมือนของไอ้คนที่เลเวลห้าสิบเลยอะคล้ายๆกันเลยอะ
อ่า
มาแนวเดียวกันเลยอะ
เรียบร้อย <laughs>
ลุงไม่มียาโอ้โห เสียใจว่ะ
ชีวิต คืนเอาไป
ได้ยัง
ผมดันให้
ไม่ได้
ไป ไป
มันดันไม่ได
ไปดันให้ไป
้
ใกล้ละใกล้ละใกล้ละ
มันดันไม่ได้ โอ้พยายาม
ไปลง ปึ๊บ ปึ๊บอีกนิดนึง
มันดันได้จริงเหรอลุง
ได้ได้อยู่ ไอ้
มันดันได้ด้วยเหรอ
ได้หน่อยหนึ่ง แหมฮะรู้แล้วโอ้ยรอผมด้วยเด้โอ้ ใคร
<laughs> ทิ้งเลย
เล่นไรกันครับ ห้าร้อยห้าสิบห้า
ดันได้ปุ๊บทิ้งเลย
เป็นคนแบกรถครับ